สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้พ้อกันตอนเช้าเนาะค่ะเนาะพี่น้อง น่าจะเป็นสองโมงกว่าแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะพอดีอันจะเอาเสื้อผ้าไปซักค่ะ <laughs> มื้อนี้สิเว้าให้ฟังค่ะพี่น้อง อ่าพ่อใหญ่นิกเนาะค่ะเนาะเพิ่นอันนั้นเพิ่นตัดอันนั้นเพิ่นไหมเพิ่นตัดผมไหมตัดผมตัดผมโกนหัวโล้นตัดผมแล้วก็ตัดผมแล้วก็เพิ่นไปตัดถึงเนื้อเจ้าของแหมพ่อใหญ่นิกเห็นแล้วเป็นตาสงสารนางเลือดออกเต็มเลยอ่ะ Darling why you cut yourself <laughs> อ่ะเมืองเมืองเลือดออกเต็มเลย หัวโล้น cut ก็ cut อ่ะตัดก็ตัดคักตัดแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะฮ้อนฮ้อนค่ะพี่น้องมื้อนี้อันสิให้เมืองเนาะอ่ามื้อวานนี่อันให้อันซื้อเขามาโดนแหละมาอาทิตย์กว่าเนาะอันให้สร้างมาติดอันนั้นให้ค่ะพี่น้อง ติดอ่าคล้ายๆกับม่านเนาะม่านในครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะกะติดและกะคือที่เฮาติดก็เพราะว่าเฮาอยากให้มันน่ะไออยากให้มันแบบตอนกลางคืนเนาะค่ะพี่น้องเนาะมันบังบังแมงมันหลายเนาะค่ะบ่ได้แมงมันเห็นแสงไฟมันกะ แมงเห็นสายไฟแสงไฟกะสิสีไอ้นั่นเนาะค่ะพี่น้องสิเข้ามาเนาะค่ะพี่น้องพอติดแล้วก็โอเคนะคะพี่น้องเนาะสร้างเพิ่นก็คุ้มติดเมิดมือเพราะว่าสร้างบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะเมื่อวานสร้างบ้านเฮาสองคนค่ะเพิ่นมาติดให้อ่ะเปิดทางใดหาหม้องเปิด โอ้ยคือสูงแต่เขาจับบ่ถึงเออเวลาตอนหนาเว้นเฮาก็เปิด เปิดออกให้มันมีแสงเข้าเนาะไอ้พันเก้าร้อยกว่าบาทเนาะต่ออันเนาะอันนี้ก็คือกันนะแต่ว่านี่พี่น้องเห็นบ่คะพี่น้องในนี่อะเพราะว่าอ่ากระจกทั้งพี่เนาะค่ะ มันจะยาวกว่าแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะก็เลยอ่าทั้งนี้เฮาจะติดสติกเกอร์เอาเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าอันนี้ที่เฮาหาได้คือยาวที่สุดแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะแท้จริงมันยาวส่ำกันกับตัวนั้น Darling what happened with you
Nothing.
You kill yourself Why you do that Say hello to my F C ผู้ใหญ่นิก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Why you cut your head ตัดผม ตัดผมเลือดออกเต็มเลยค่ะพี่น้องข้างล่างสามีฉัน กับบ่ได้บ่ได้ว่าสิเอิ้นเมียไปอันนั้นไปตัดไปหยังให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะอันเห็นเพิ่นเนี่ยบ่นๆบ่นๆอีหยังของเพิ่นอยู่เนาะเพิ่นก็เอาอันอันนั้นแหละแบตเตอเลียนไปตัดเองเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องอ่ะโอเค พอเฮาติดแล้วมันก็ พูดถึงก็ ติดแล้วก็ไคแน่ขึ้นเนาะอันว่าเนาะ มันจะเฮ็ดให้บ้านมีแบบ อ่ามิติขึ้นเนาะเฮาเลือกสีขาวเนาะเพราะว่า แต่ว่าตอนกลางคืนนะ <laughs> ตอนกลางคืนน่ะมันจะเห็นแสงไฟอยู่เนาะค่ะแต่ว่ามันก็บ่เป็นหยังแต่ว่า บัดนี้ตอนกลางเว็นเนาะแดดมันส่องทั้งพี่เนาะค่ะพี่น้องมันก็ดีอยู่จังนึงว่าอ่า เฮาปิดลงมันก็บ่ค่อยร้อนแรงปานใด อันนั้นตลาดสดเด้อค่ะพี่น้องหลังบ้านอัน บ่ทันได้เมียนได้หยังอยู่คืออ่าเอาเอาสั้นมาจากบ้านแม่เนาะค่ะมาวางของ คือแบบเฮาต้องถามมีเงินก่อนจั่งค่อยจะเฮ็ดห้องเก็บของเนาะค่ะพี่น้องเฮาบ่ทัน ก็ต้องหาเงินก่อนตอนนี้ก็บ่ทันมีเงินแล้วก็อ่าสวนอิหยังก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆไปเดี๋ยวอันจะพาออกไปซักเสื้อผ้าข้างนอกค่ะพี่น้อง
Someone is here.
อ่า ยังปะล่อน ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวอันจะพาออกไปซักเสื้อผ้าเนาะ แล้วก็พอดีอันน่ะเปิดน้ำรดต้นไม้หน้าบ้านนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ รดอ่าพวกดอกหมอกดอกไม้อันเนาะหน้าบ้านเนาะ อันก็จะไป เปลี่ยนไปเรื่อยๆหมายถึงว่า เบิ่งดอกไม้ออกดอกดีดี ได้ฝุ่นขี้งัวค่ะพี่น้อง ได้ฝุ่นขี้งัวก็เลยออกดอกดี ดอกอ่าอิหยังก็ ดอกอ่า ชวนชื่นเนาะเดี๋ยวอันพาไปเบิ่งไกลๆดอกใหญ่ๆค่ะพี่น้อง ดอกชวนชื่น นี่ สีขาวตัวนี้ตัวนั้นมันจะเป็นออก เหลืองๆชมพู แล้วก็ดอกไอ้นั่นอัน ดอกเฟื่องฟ้า กะ ต้นหมอกต้นไม้ก็จั่งค่อยอันนั้นไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะไป เดี๋ยวพาไปเบิ่งอ่า ไปซักผ้ากันดีกว่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปค่ะ หลังบ้านไปซักผ้ากัน <laughs> บ้านบริเวณใหญ่ก็บ่ดีเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะว่า <laughs> ต้องทำความสะอาดหลายค่ะพี่น้อง ต้องทำความสะอาดหลายแรงแล้วก็ให้สิหม้องหั้นหม้องนี้แหน่ อ่าเนี่ย เครื่องซักผ้าอัน ตรงนี้เนาะตรงที่เราเห็นเนี่ยเป็นตลาดนัดอยู่เนี่ย กะเฮา พู้นแหละเฮาถ้าเวลามีเงินก่อนเนาะค่ะพี่น้องจั่งค่อยเฮาจะเฮ็ดหม้องเก็บของเนาะ ตอนนี้เฮากะ อ่า ง่ายๆสบายๆก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ซักเสื้อผ้า อากาศดีดีค่ะมื้อนี้ Darling, uh, what's your plan? What's your plan? You want me to drop there or?
Yeah, yeah.
Uh, okay, uh, maybe five, ten minutes.
Yeah, yeah, because I'm still uh, organizing my things, you know, otherwise I forget everything.
Okay. ค่ะพี่น้องซักเสื้อผ้า ซักเสื้อผ้า ซักเสื้อผ้าสมัยซุมื้อนี้ก็ง่ายง่ายเด้ค่ะพี่น้อง แต่ก่อนอันเป็นเด็กน้อยเนาะซักเสื้อผ้าแต่ละเทื่อก็ต้อง <laughs> ยองน้ำใส่กะละหมอกกะละมังเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพื่อสิแล้ว โอ้ย และชีวิตเมียฝรั่ง มาอยู่บ้านเฮาก็เวียกหลายหลายค่ะพี่น้อง อันนั่น อันนี้ อันนี้ อันนั่น เดี๋ยวเอาเสื้อผ้าลงเครื่องแล้วอันจะพาอันรดน้ำต้นไม้ในหันแป๊บนึงหลังบ้าน น้ำยาปรับผ้านุ่มเหลืออยู่ไม่เป็นไร I need allow five or ten minutes นะ
Don't worry, darling. I just
ขอละ ขออนุญาตล้างมือแป๊บนึงค่ะพี่น้อง ไป เรียบร้อยละ ชั่วโมงหนึ่งเนาะจังสิเสร็จไป อันสิพาไปเมืองอ่าผลงานชิ้นบัวแดงของน้องหมาอันเนาะพี่น้อง <laughs> จ้าเอ๋แม็กกี้ ทำอะไรอยู่ลูก โอ้ย สนุกสนานเฮฮา ก้นดินหลังบ้าน <laughs> ทั้งพี่ทั้งน้องเด้อ ทั้งรถถังทั้งแม็กกี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เออ ความสุขของเขา นี่แหละ มีเงินเดี๋ยวก็จะเฮ็ดสวนหลังบ้าน แต่ว่ามันมันบ่ทันพร้อมอยู่เนาะค่ะพี่น้อง ค่อยเป็นค่อยไปเอาเนาะ เดี๋ยวอันยกอันกล้องขึ้นกัน อันจะพาอันจะไปหดน้ำต้นไม้ก่อนแป๊บหนึ่งนี่เนี่ย จังค่อยจะไปส่งสามีอยู่ในบ้านเนาะ เบิ่งต้นไม้อัน ตรงนี้ก็จะมีต้น ต้นมะเขือเทศนั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะเนี่ย กล่อง มะเขือเทศบ่ทันเอาออกเนาะเพราะว่าหมาบ่ทันนั่นอยู่ หมาก็ขวดไปหลายเติบแล้วมันออกลูกก็เลยเอาไว้ก่อน เบิ่งแหน่ถุงมืออีแม่มาเล่นอหย่างเนาะเด็กน้อยเอ้ย ขออนุญาตฮดฮดน้ำต้นไม้แป๊บนึงค่ะจังค่อยสิไปส่ง สามี เพราะว่าสามีนั่งไปใส่อินเทอร์เน็ตอยู่เฮือนในเนาะค่ะพี่น้อง เนี่ยอันก็ทั้งหลังนี่อันก็จะตอนแรกนั้นอันเฮ็ดเป็นสวนผักเลยค่ะพี่น้องแล้วก็อ้อมอย่างดีเนาะ เฮ็ดเป็นสวนผักแล้วก็อ้อมอย่างดีแต่ว่า หมาก็เข้าไปขี่ไปเล่นไปหยังหมดเนาะ นี่ไอ้ที่อันโฮดอยู่ก็เป็นต้นนะอิหยังก็เคิ่น หมากเหลืองเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่ ต้นหมากเหลือง แล้วก็ปลูกตะไคร้นำ แล้วนี่คันบ่ได้เฮ็ดอิหยังก็สิเอาต้นไม้ต้นที่เป็นฮ่มเป็นร่มเงานี่มาปลูกนี่ข้างหลังแถวนี้เนาะ ก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะอันบ่ฟ้าวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่นี่อ่าตะไคร้ที่อันโฮดอยู่เนี่ย มันอยู่ในบ้านแล้วก็มันถึกน้ำซุมื้อเนาะค่ะพี่น้องมันก็เลย เขียวเนาะมันบ่แห้ง ตะไคร้ที่โฮดอยู่ ถึกน้ำซุมื้อก็เลยเขียวบ่แห้งเขียวงามจะว่าค่ะพี่น้องแตกกองามงาม ตะไคร้กันเฮาได้โฮดซุมื้อเนาะเกือบซุมื้อนั่งจะงามเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็หมากเหลืองนี่ หมากเหลืองหมากเหลือง เนี่ยก็จะพยายามโหดดินไว้บ่ให้มันง่ายแห้งเนาะค่ะพี่น้อง หมายถึงว่าดิน แล้วก็ไว้เพื่อหมา หมามากลนำเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าร้อน หน้าร้อนแล้วเนาะหมาเขาก็จะอยากก้นดินก้นหยังเนาะ คันมันแข็งแห้งหมามันก็ก้นบ่ได้เนาะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเขาว่าเนาะค่ะ เราก็ต้องเข้าใจน้องหมาคือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้ต้นมะเขือเทศเนี่ย มะเขือเทศพันธุ์เนี่ยเอามาจากสวิตเซอร์แลนด์เลยเนี่ย เกิดงามงามแต่ก่อนแต่ว่าหมาก็ก้นไปหลายต้นละก้นออกหลายต้นละ ผักอีตรู บางฮุงนี่นี่ปลูกไว้สองต้นค่ะพี่น้องกะ ฮุงปลูกไว้สองต้นมาก็มาก้นเล่นมากัดเล่นเมดเหลืออยู่ต้นเดียวมันงอกขึ้นมาอีก นี่ก็หมากเหลือง ก่อนอนุญาตหันกล่องก่อน แบ็กกี้ นอนเกือกดินสบายใจเลยอามีทำงานนั่นนะ <laughs> ไปก็อันจะไปไอ้เนี่ยหดทั้งผีต่อ โอ้ยยายนู่นยายมาทำอะไรนู่น ยายไปไหน ยายมาเกี่ยวหญ้าบ่ยาย
เกี่ยวหญ้าเมื่อวานนี่เกี่ยวได้ไข่
แม่ อ่า คือบ่เห็นพวกลุงแหลมเพิ่นมาเฮ็ดงาน
เอาใจร้อนว่าเราออกมาแต่ว่าเห็นเราลงไปเก็บบักแตงอยู่หน้า
เพิ่น โอ้สงสัยเราผู้ใดมาเฮ็ดบ่
นี่มือเก่าเห็นมั้ยเก็บบักแตงบ่เขาแค่เขาแค่
อ๋อ เพราะว่ามันยังแค่นี้เองนี่ซ่อมมานี่ แต่ว่าอันปูนน่ะเพิ่นเอาใส่รถไปนำหมอคือบ่เห็น คือสิแม่นล่ะก็โทรถามอีพ่ออยู่เพิ่นว่าปูนอยู่หั่นถุงหนึ่งปูนไว้เอามาซ่อมมานี่นี่เพิ่นให้เขาซื้อมาถุงหนึ่งบัดเทื่อนี้ล่ะก็ใส่ไฟแค่นั้นก็แล้วล่ะ
ว่าอยู่ว่างานบ่ทันแล้วสายไฟบ่ถึงแล้วว่า
ปาหล่อนเพิ่นมาถามหาสามีเพิ่นอยู่วังหนึ่งหันเพิ่นว่าเอ้ามันพากันไปไสมาบ่ทันฮอดอยู่บ่คือมาด้นแล้วเพิ่นว่า
ยินแล้วว่าอยู่แล้วว่ามันเมียนแต่เก่าบ่ทันเอานี่ไปใส่โก
อิหยัง
ว่าเก็บลองมือ
เดี๋ยวสิเข้าไปส่งพ่อใหญ่อยู่แล้วก็สิแวะไปกดเงินมาไว้ให้หมู่เพิ่นนำกับหมู่เพิ่นมาเฮ็ด
ไปอันนั้นสิ
ฮะ
สิไปกดเงินอยู่ไส
อยู่โพธิ์ศรี
ให้มันไปนำแม่สิไปจ่ายอันนั้น
จ่ายหยัง
ไปจ่ายอันนั้นจ่ายบ่โดนดอก
จ่ายอยู่อันนั้น
จ่ายประกันสมาคม
เอ้ามื้อนั้นแม่บ่ได้จ่ายบ่
มันบ่ได้เอาใบไอ้ตัวนี้ไป มันต้องเอาใบตัวนี้ไป มันยิงบ่ได้
ไปติล่ะ
ใบนั้นยิงบ่ได้มันว่า
เดี๋ยวเขาไปส่งพ่อใหญ่แล้วก็อันนั้น
เอาสิเข้าเมื่อได้มันสิหดเอา
เพราะว่าพวกสร้างน่ะสร้างอันนั้นท่อนี่เขาสิมาต้นบายนี่สร้างสามสามแปดเขาสิมาเฮ็ด
เขาเบอร์โทรตัวนั้นยังว่ามันลบมันมันมันโทรบ่ติดมันลบมันเป็นแม่มันหาเบอร์
บ่เดี๋ยวกันเห็นมันจอดบอกมันก็ได้
เพราะว่ามันเข้าบ้านอันนั้นอยู่เพราะว่ามันเข้าบ้านน้องขีบอยู่แม่ว่าสิสูบบ้านน้องขีบมันยังเอิ้นมันบ่ทันบ่ฮู้ว่ามันเข้ามันค่อยรถออกมาแล้วส่งเขาแค่
ป้าเดี๋ยวสิเขาไปส่งพ่อใหญ่แป๊บเดียวจังค่อยแล้วเราก็ล่วงไปพุ่นเลย
สู้ไว้สิ
เออ
มาแล้วก็รีบเปิดเขาตัว
เออเพิ่นก็สิฮู้อ่าห้องน้ำยังรั่วอยู่เฮ็ดบ่ทันได้อ่ะ
เดียว หน่อย
เดี๋ยวสวัสดีก่อนอันอันนั้นจบวิดีโอก่อนว่าซั่นค่ะจังใดก็ต้องขอบคุณหลายๆ พี่ๆน้องๆสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะเนาะเบิ่งอัน <laughs> กล่องเบิ่งกันลงบ่ได้ เดี๋ยวสิไปเฮ็ดธุระต่อกันค่ะ ค่อยพ้อกันวิดีโอหน้าเนาะค่ะเนาะเอาส่ำนี้ก็พอน้อยๆเพราะว่าเฮ็ดหลายมันก็น่าเบื่อ หมายถึงว่าคันยาวหลายก็น่าเบื่อเนาะบางเทื่อ พ้อกันค่ะ รักษาสุขภาพเด้อค่ะเด้อ